สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลำดับให้ดูกันนะคะ โดยโจทย์ข้อนี้เขาให้มาว่าบริษัทเนี่ยจะวางแผนลดการผลิตลงเนาะ โดยลดลงร้อยละ 3 ของจำนวนขวดที่ผลิตในเดือนก่อน เพราะฉะนั้นตอนเดือนแรกเนี่ยเขาผลิตอยู่ 500,000 ขวดใช่ป่ะ ลดลงไปร้อยละ 3 ก็คือหมายความว่าเราจะเหลืออีกร้อยละ 97 ถ้าเราจะหาว่ามันเหลือเท่าไหร่ เราก็จะคูณด้วย 0.97 เนาะ ก็คือเอา 97% ไปหารด้วย 100 อ่ะ เราจะได้ของเดือนที่ 2 มาเป็น 485,000 ถ้าสมมุติว่าใครจำสูตรไม่ได้เนี่ย เราก็แค่ไล่คูณไปเรื่อยๆ ว่าเดือนกุมภายอดเท่านี้ เดือนมีนายอดเท่านี้ เดือนเมษาจะยอดเท่าไหร่ อ่ะ เราก็คูณไปเพิ่ม คูณอีก 0.97 เราก็จะได้ออกมาเป็น 470,450 เนาะ แต่ว่าเลขมันจะเยอะถูกไหมอ่ะ แต่ว่าถ้าใครจำสูตรได้เนี่ย เราก็จะใช้สูตรนี้ ไอตัวเนี้ยถ้ามันเป็นลำดับที่เชื่อมตัวถัดไปด้วยการคูณ เราจะเรียกเขาว่าลำดับเรขาคณิตเนาะ ซึ่งลำดับเรขาคณิตเราจะมีสูตรว่า an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ตัวนี้เลย แล้ว a 1คืออะไร a 1ก็คือเลขตัวแรก ตัวนี้ ตัว r ก็คือเลขที่ใช้คูณเชื่อมอยู่ ก็คือตัวนี้ อันนี้คือตัว r ของเรา ส่วน n ก็คือจำนวนเดือน ถ้าเราให้เดือนที่ 1 คือเดือนกุมภา แล้วเดือนธันวาที่โจทย์ถามจะเป็นเดือนที่เท่าไหร่ เราก็นั่งรับไป กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิ ธันวา มันจะไปจบที่เลข 11 อันนี้คือเดือนธันวา เพราะฉะนั้น n เราจะใช้เป็นเลข 11 เลย ที่เหลือเราก็แทนสูตรเข้าไป ก็เลยจะได้เป็น an เท่ากับ a 1คือ 500,000 คูณกับ r ก็คือ 0.97 ยกกำลัง n ก็คือ 11 แล้วก็ลบไป 1 แล้วที่เหลือเราก็ไปเช็ค choice ที่มันจะตรงกับอันนี้เนาะ ซึ่งมันจะมี choice ให้ เขาจะไม่ให้เราคูณเลข 10 ยกกำลังเยอะขนาดนี้ ถ้าเป็นข้อสอบของจริง เราก็ตอบติดไว้แบบนี้ได้เลย ก็ถ้าใครมีคำถามตรงไหนสงสัยเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ แล้วก็สำหรับใครที่จะสอบ A level ก็ขอให้โชคดีสำหรับวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ